สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง สวรรคตเมื่อพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา หลังจากตัดสินพระทัยหยุดการรักษา และไม่ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไป พระองค์ทรงเผชิญโรคมะเร็งไขกระดูก หรือไมเอโลมา ซึ่งส่งผลต่อไขกระดูกและระบบภูมิคุ้มกัน แม้จะทราบดีถึงความรุนแรงของโรค แต่พระองค์ยังคงทรงงานด้วยความมุ่งมั่น ในปีสุดท้ายของพระชนชีพ พระองค์เสด็จร่วมพระราชพิธีแพลตินัมจูบิลีเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี แสดงถึงพระราชภาระและความผูกพันต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่เสื่อมคลาย ช่วงเวลาสุดท้าย พระองค์ทรงใช้เวลาอยู่กับพระราชวงศ์ที่ปราสาทบัลมอรัล สถานที่ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านพักแห่งความสงบ พระองค์เสด็จสวรรคตอย่างสงบท่ามกลางบุคคลอันเป็นที่รัก การตัดสินพระทัยหยุดการรักษา สะท้อนถึงการยอมรับสภาพความจริง และความปรารถนาที่จะใช้เวลาที่เหลืออย่างมีคุณค่ากับครอบครัว มากกว่าที่จะเสียเวลาไปกับการรักษาทางการแพทย์ที่สิ้นหวัง เรื่องราวนี้ไม่เพียงเป็นบันทึกของการจากไปของพระราชินีผู้ครองราชย์ยาวนานที่สุดของสหราชอาณาจักร แต่ยังสะท้อนมุมมองของมนุษย์คนหนึ่ง ที่เลือกจะเผชิญความจริงด้วยความสงบ ศักดิ์ศรี และการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เหนือสิ่งอื่นใด